สวัสดีค่ะ กลับมาพบกันอีกครั้งกับ Gold Insight ในช่วงบ่ายวันนี้กับ Classic Gold Future นะคะ วันนี้เราให้แนวต้านสำคัญที่บริเวณ 1,695 และ 1,700 ค่ะ โดยวันนี้เปิดตลาดมายืนอยู่ที่บริเวณ 1,696 US ดอลลาร์ต่อออนซ์ค่ะ เคลื่อนไหวอยู่ระหว่าง 1,686 ถึง 1,695 ค่ะ ราคาทองคำขยายช่วงบวกต่อจากเมื่อคืนวานนี้นะคะ หลังจากที่คุณลุงเบอร์นาเก้นะคะ ประธานธนาคารกลางเฟดกล่าวว่าจะยังคงใช้นโยบายการเงินแบบผ่อนคลายต่อไปนะคะ และหนุนให้การฟื้นตัวนะคะเป็นไปอย่างดีขึ้นค่ะ นอกจากนั้นนะคะ ความคาดหวังที่ว่ารัฐมนตรีคลังยูโรโซนใกล้จะบรรลุข้อตกลงเกี่ยวกับกองทุนช่วยเหลือนะคะ วงเงินราว 700,000 ล้านยูโร ในการเจรจาในสัปดาห์นี้นะคะ รวมไปถึง ดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคของอิตาลีที่เพิ่มเกินคาดนะคะ ก็หนุนให้ราคาทองคำปรับตัวสูงขึ้น จนแตะสูงสุดที่บริเวณ 1,695 ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะ ค่าเงินยูโรนะคะ อาจจะแกว่งตัวอ่อนได้ในสัปดาห์นี้ เนื่องจากจะมีการประมูลพันธบัตรรัฐบาลของสเปนและอิตาลีนะคะ นอกจากนี้สเปนอาจจะได้รับผลกระทบจากวิกฤตหนี้ยูโรโซนอีกรอบ จากอุปสรรคในการควบคุมยอดขาดดุลงบประมาณการคลัง ก็จะส่งผลกดดันต่อราคาทองคำในระยะถัดไปได้ค่ะ สำหรับในเย็นวันนี้นะคะ มีราคาบ้านเดือนมกราคมและดัชนีความเชื่อมั่นผู้บริโภคสหรัฐเดือนมีนาคมประกาศออกมาค่ะ สำหรับภาพทางเทคนิคนะคะ จะเห็นว่าหลังจากที่ราคาทองคำนะคะ สามารถทะลุผ่าน แนวต้านสำคัญที่บริเวณ 1,670 ไปได้ก็ยังขึ้นอย่างต่อเนื่องนะคะ โดยวันนี้ค่ะ พยายามที่จะทะลุผ่าน Moving Average 200 วันในราย 240 นาทีนะคะ ที่บริเวณ 1,695 ค่ะ วันนี้นะคะก็ต้องจับตาดูว่าจะสามารถผ่านไปได้หรือไม่นะคะ ซึ่งหากเราลองมาดูในรายวันนะคะ จะเห็นว่าสัญญาณบวกนะคะยังคงมีอยู่นะคะ จากเดิมที่ RSI มี Divergence ราคาผ่านแนวโน้มเส้น downtrend line ไปแล้ว รวมไปถึงนะคะMACD เป็นลบลดลงนะคะ และราคาทองคำนะคะ สามารถต้านขึ้นไปได้แล้วนะคะ ที่บริเวณ 1,695 ค่ะ ก็เชื่อว่านะคะ ถ้าผ่านไปได้ที่บริเวณ 1,700 ก็ 1,700 1,710 ก็น่าจะได้เห็นในเร็วๆวันนี้นะคะ อย่างไรก็ตามค่ะ ใช้ความระมัดระวังนะคะ เนื่องจากเส้น Stochastic อยู่ในโซน Overbought แล้วนะคะ ถ้าที่ถึงที่บริเวณ 1,700 หรือ 1,710 ก็ทยอยขายทำกำไรก่อนได้นะคะ แล้วก็รอปรับตัวอ่อนลงมาอีกครั้ง เพื่อรับซื้อใน ราคาที่ต่ำลงนะคะ โดยวันนี้ค่ะเราให้แนวรับบริเวณ 1,675 1,660 และแนวต้านที่ 1,695 1,700 อย่าลืมนะคะ ราคาทองคำนะคะ ถ้าต่ำกว่า 1,670 ถือว่าสัญญาณบวกจะหมดสิ้นทันทีนะคะ ต้องจับตาดูค่ะสำหรับคืนวันนี้เราดูแนวต้านกันก่อนนะคะ ว่าจะสามารถทะลุผ่านที่ 1,695 ได้หรือไม่นะคะ ถ้าผ่านไปได้ 1,700 คงได้เห็นในเร็วๆนี้นะคะสำหรับการวิเคราะห์ราคาทองคำในวันนี้จบลงเพียงเท่านี้นะคะ สวัสดีค่ะ